สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 นะครับผม โอ้ ลมเย็นนะครับผม บ่าวเฒ่าเพิ่งกินข้าวแล้วนะครับ กินข้าวแลงแล้วนะครับผม กินทอดไข่ครับ <laughs> ทอดไข่กับพริกน้ำปลานะครับ มื้อนี้นะ ฝนตกบางค่ำ อากาศเย็นสบายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตกแฮงอยู่ครับ แต่ว่าบ่โดนนะครับผม เอา เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลายนะครับผม อ.สารคามนะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมา 069 3 ตัวแตกเด้อพี่น้องนะครับ เอางวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับ จั่งเข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันครับ อาจารย์เพิ่นจะปล่อยกลางดึกนี่เลยบ่ คืนนี้ครับผม คืนวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 นะครับผม ก็จะลงให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องตอนเช้าวันที่ 21 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะลงให้ตอนเช้าวันที่ 21 นะครับ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านนะครับผม เดินมาจากบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ ว่าจะไปเอาสลากกินแบ่งลอตเตอรี่เพิ่นทันได้มา จะมาพรุ่งนี้ เดี๋ยวตอนเย็นจึงไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่าบ่าวเฒ่าสั่งจองตัวใดไว้นะครับ แล้วก็พอดีฝันแล้วนะพี่น้อง <laughs> ก็จะไปเอาลอตเตอรี่นำเจ๊เพิ่นเพิ่มนะครับ เอาเข้าบ้านนะครับ ไปฟังนำกันนะครับ อ.สารคามชุด 3 ตัวนะครับ อาจารย์เพิ่นจะให้ชุดไหน เพิ่นว่าปล่อยกลางดึกเลยนะครับ เพื่อได้ไปหาสลากกินแบ่งนะครับ หาลอตเตอรี่ไว้นะครับ เพื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่นะพี่น้องเนาะ เข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 เด้อพี่น้อง กลางดึกนะครับผม 3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ อ.สารคามอยู่ในสายนะครับ งวดที่ผ่านมา 3 ตัวนะครับ เป็น 3 ตัวโต๊ดครับ 069 นะครับ 3 ตัวมันออก 690 อาจารย์เพิ่นให้ 069 นะครับ 2 ตัวให้ต่องวดแล้วนะครับ เอฟซีถามกันเข้ามาหลาย รอชุด 3 ตัวงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับ เพิ่นว่าอาจอยากไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางสลากกินแบ่งลอตเตอรี่นะพี่น้องเด้อนะครับผม ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีช่วงดึกๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ฝนกะตกอยู่บ้านวังแลงนี่พี่น้อง ตกแฮงนะครับ บ่าวเฒ่าก็กลับเข้ามาไวมื้อนี้นัดช่างมานะครับผม กินข้าวแลงเรียบร้อยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
แหม บ่าวเฒ่าก็กินง่ายๆ พี่น้องมื้อนี้ ไข่เจียวกับพริกน้ำปลานะครับท่านผู้ชม ที่จริงอยากกินน้ำพริกปลาทู ฝนตกเลยบ่ได้ไปตลาดพี่น้อง มื้อนี้ฟ้าวกลับเข้ามาธรรมดา คันบ่ฟ้าวนี่ก็จะแวะตลาดก่อน <laughs> ได้หยังกินแลงไหมอาจารย์
ได้หมกฮวกครับ
นี่นะครับ หมกฮวก
หมกฮวกมันเป็น
อูเป็นบ่ครับ อูใส่ใบตองหรือใส่หม้อ
ใส่หมก ใส่หมกใบตองนี่ครับ
โอ้ย นี่แหละครับ ของมันแซ่บนะครับผม เอานะครับ <laughs> ชุดสามตัวนะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ชุดสามตัว งวดที่ผ่านมา มาสามตัวอยู่พี่น้อง สามตัวแตก อาจารย์เพิ่นให้ 069 นะครับ สามตัว 690 งวดนี้เอาตรงๆ เลยได้ออาจารย์เด้อ
ก็สิตรงครับ
<laughs> ได้คุยกับอาจารย์นะครับ อาจารย์ว่าช่วงโค้งสุดท้ายจะมีเลขมาจากเกาหลีบ่อาจารย์
ครับผม
แม่นบ่ครับ
ครับผม
เขาเจ้าถูกดีบ่หรือจังไดอาจารย์
ถูกดีครับ
ถูกดี
ถูก ครับผม ถูกต้องวดต้องวดเลย
เอาพี่น้อง
สามสี่งวดแล้ว
ถูกมาสามสี่งวดแล้ว
ครับผม ครับ บ่แม่นถูกน้อยๆ เด้
ถูกหลายพร้อมบ่อาจารย์
ครับผม ถูกหลายพร้อม
จากเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
ครับผม ก็เลยอยากมาว่างให้เอฟซีทางแม่บ่าวเฒ่าเบิ่งนี่แหละครับ
ครับ อาจารย์เพิ่นว่า
สมมานครับ
ครับ เพิ่นเข้ามาสามสี่งวดแล้วว่าซั่นอาจารย์ว่า อาจารย์แล้วบ่าวเฒ่า อยากจะลง ธรรมดาเพิ่นบอกไผบ่ครับ จากเกาหลีเนี่ย
ครับ แม่งว่างเลยครับ
เพิ่นบอกไผบ่ครับ
บ่ครับ เพิ่นว่าลงสายบอกไผยังบอกครับ
เป็นญาติกันบ่หรือจังใดเพิ่นจึงบอกอาจารย์
ครับผม
เป็นญาติกันเด้อท่านผู้ชม เพิ่นจึงบอกนะครับ เลขลับจากเกาหลีจังรอหลาย แต่ละงวดเพิ่นได้หลายคู่บ่
โอ้ ถูกกันหางเดียวเลยครับ
หางเดียวเลย
ครับผม
โอ้ เอาพี่น้องนะครับ มีได้ลุ้นอีกแล้วนะครับผม จากเกาหลีจังรอ
หางเดียวมันเป็นเลขสามตัว
เป็นเลขสามตัวบ่อาจารย์
สามตัวหางเดียวไหมครับ
สามตัวหางเดียว
ครับผม
เอาไกลๆ มือนะครับเนาะ เอาอาจารย์ ของอาจารย์ชุดสามตัว วางเลยครับผม
สามตัว เดี๋ยวครับ สามตัว
หลักร้อย
คู่เจ็ดคู่นะครับ หรือเจ็ดคู่หรือเจ็ดหางนะครับ
เอา งวดนี้คือได้เจ็ดหาง
ที่กล้องหางมันมีหกหางแล้วครับ
ครับ แม่น
แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ครับ
หกหางอีก มันจะเลยเป็นเจ็ดหาง
เอาเป็นเจ็ดหาง เอาหลักร้อยตัวไหนอาจารย์
แต่ว่าก็อยู่ในเลขสองตัวนี้ก็เอานะครับ
ครับ
อยู่ในสองตัวนี้ครับ
อยู่ในชุดที่อาจารย์ให้ชุดสองตัวมา
ครับผม
ครับผม
เอา เอาเลยเนาะครับ
เอาเลยอาจารย์เลยครับ
มี
หลักร้อยตัวไหนอาจารย์
หลักร้อยมี 9 กับ 1 นะ
หลักร้อยมี 9 อีกแล้วบ่งวดเนี่ย
9 กับ 1 ครับ
ครับผม เด่นตัว
เด่น 9 ครับ
เด่น 9 อีก เอาอาจารย์ว่าเด่น 9 งวดนี้หลักร้อย งวดที่แล้วหลักร้อยบ่เข้า มันสลับซื่อๆ ได้อพี่น้องเด้อ
ครับ มันสลับหลักครับ
ถ้าหลักร้อยเข้านี่คือสามตัวแตกตรงๆ
ครับผม
อ่ะ เอาอาจารย์ครับ มีหางใดแน่
มี 959 ครับ
959
949 ครับ
949
159 ครับ
159
149
149 ครับ
958
958
158 ครับ
158
ครับผม
ครับ
หรือว่าเพิ่มตัวหนึ่งมันจะเป็น 749 นะครับเด้อ
เอ้า คือได้ 7 มาใส่ แล้วหลักร้อยคือบ่มี 7
7 นี่เอาตัวเด่นเข้ามาจับครับตัวเนี้ย
เอาตัวไหนก่อนครับผม
เอาตัวเด่นเข้ามาจับใส่ที่ 9 ครับ
ตัวเด่นบ่
ครับผม
เอฟซีจะผม
สูตรหนึ่งมันสิได้ สูตรหนึ่งมันสิได้เป็น 7 สูตรหนึ่งนี่มันสิได้เป็น 9 กับ 1 สินะครับ
อ๋อครับ อีกสูตรหนึ่งได้พี่น้องได้ อีกสูตรหนึ่งเพิ่นได้ 7 เพิ่นก็เลยจับมาใส่
บ๊ายบายครับผม
749 เพิ่มให้อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม เพิ่มเป็นหางหนึ่ง
อีกสูตรหนึ่ง
เน้นๆ ตัวนี่แหละครับ
ครับ
ครับผม เน้นตามตัวเลขที่สองคู่นี่แหละครับ ตัวคู่เน้น 59 959 ครับ
เน้น 959
ครับผม
949
949 989 985
958
ใช่ 958 ครับ
เน้นหลัก 9
ครับผม
749 นี้คืออาจารย์ว่า เอฟซีถามมา มาได้ยังไง อีกสูตรหนึ่ง
ครับผม มันเป็นตัวเด่นแม่อีกมาตัวหนึ่ง
อีกสูตรหนึ่งเพิ่นได้ 7 นะครับ หลักร้อย อีกสูตรหนึ่งได้ 7
มาจับใส่สามตัว
ครับผม
ครับผม
ตัวเน้น ตัวเด่น ตัวรอง
เลขสองตัวนี้ครับ บนล่างคือเก่าเหรอครับ
ครับผม
ครับผม
เอานะครับ มาชมนำกันนะพี่น้อง หน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ อันนี้อาจารย์อยู่ในสายนะครับ อ.สารคามนะครับผม งวดที่ผ่านมานี่ครับ 069 นะครับ หลักร้อยบ่เข้านะพี่น้อง ถ้าจับหลักร้อยเข้านี่ก็อาจจะมาตรงๆนะครับ 069 นะ ชุด 2 ตัวอาจารย์ให้แล้วต่องวด ให้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งไว้แล้วนะครับผม เด่น 8 กับ 9 นะครับผม เลขติด 4 5 6 นะครับ 48 49 58 59 68 69 เน้นให้ 3 คู่ 49 58 59 กลับตัวด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาชุด 3 ตัวอาจารย์ หลักร้อยนะครับ เด่น 9 รอง 1 นะครับ หลักร้อยอีกสูตรหนึ่งได้ 7 ได้พี่น้องเด้อ อย่างงว่า 749 มาได้จังได อีกสูตรได้ 7 เป็นว่าอาจารย์เด่น 7
ครับผม ได้ 7
อาจารย์เพิ่นก็จับ ครับ
จับมาใส่หางเดียวครับ
จับมาหางเดียว ถ้าผู้ใดมัก 7 กะ 759 758 ได้นะครับ
ครับผม
แต่ว่าอาจารย์จับมาเด่น 749
ครับจับมาใส่
หางเดียว
749
ผู้ใดมัก 759 ก็ได้ 758 ก็ได้
ครับผม
เอา นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้ชุด 2 ตัว
7 กับใส่ 7 แล้วครับ
ครับ ชุด 3 ตัวนะพี่น้องเนาะ
ครับผม
แคปหน้าจอนะครับ ชุด 3 ตัว หาหยิบจับสลากกินแบ่งได้พี่น้องเด้อ หาได้รางวัลเลขท้าย 3 ตัวก็ได้ หรือรางวัลเลขท้ายรางวัลที่ 1 นะพี่น้องเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เด่นหลักเก้านะครับ 959 949 958 นี่ชุดเด่นครับ ชุดรองคือ 159 149 158 นี่เป็นชุดรองนะครับ 749 นี่เป็นตัวกัน เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ เด่น 7 หลักร้อยนะครับ เพิ่นเลยจับมาแค่หางเดียว หรือผู้ใดมัก 759 758 ก็ได้ เอฟซีจะถามว่า อ้าว 7 มาได้ยังไง อาจารย์เพิ่นบอกว่าเด่นอีกสูตรหนึ่ง แม่นบ่อาจารย์
ครับผม สูตรหนึ่งมันมี 7 ก็เลยจับมาใส่หางหนึ่ง
อันนี้แคปหน้าจอชุด 2 ตัวนะครับท่านผู้ชม หาหยิบจับสลากกินแบ่งกลับตัวด้วยนะพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้เผื่อมารางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับ แคปหน้าจอครับผม นะครับ อาจารย์เพิ่นว่าเลขจากเกาหลีรอนะครับผม
ครับผม
เพิ่นจะได้มาช่วงใดล่ะอาจารย์ จากเกาหลี
ช่วงใกล้มื้อออกแล้วครับ
ใกล้มื้อออก
ครับผม
เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นจะส่งมาหาบ่าวเฒ่านะครับ คุยกันแล้วอาจารย์ว่าเดี๋ยวจะทักไลน์มาก่อน
ครับ
ถ้าได้มาแล้วจะละรีบลงให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องเลยนะครับ
ครับผม
เพิ่นถูกมาสามสี่งวดแล้วติครับ
ครับผม ถูกมาสามสี่งวดแล้ว
เอา ท่านผู้ชมนะครับ งวดนี้หลักร้อยให้แม่นๆเด้ออาจารย์เด้อ
ครับผม
ถ้าแม่นนี่ปุ๊บ ธรรมดาสองตัวของอาจารย์นี่หลุดยากที่พี่น้อง เพิ่งหลุดนะครับ สองตัวนะครับผม แต่ว่าไปเข้าสามตัวนะครับ <laughs>
สองตัวจุดว่าหันบ่เข้านะครับ
เมื่อสองตัวงวดเมื่อกี้บ่เข้าพี่น้อง ไปเข้าสามตัว
ถ้าเลขสามตัวบ่มาถึงซอยเดียว
<laughs> เป็นสามตัวโต๊ด บ่ได้มาตรงๆ พี่น้อง บ่ได้มาตรงๆ
ครับผม
เอานะครับ ช่วงดึกๆ แล้วอาจารย์จะได้พักผ่อนนะครับผม
ครับผม ครับ
บ่าวเฒ่าก็จะลงให้เช้าวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 ได้พี่น้องได้ เพราะว่าคืนนี้ดึกแล้วนะครับ ถ้าลงกลางดึก เอฟซีคือจะนอนแล้วนะครับ ลงให้ตอนเช้านะครับผม เอา บ่าวเฒ่าขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ อ.สารคามนะครับ บ่แม่นคุณปุ้ยบัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ การเว้าการหยังอาจจะคล้ายคือกัน เว้าซ่าๆ เนิบๆ แน่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ อ.สารคามนะครับ กะแจ้งเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องคือเก่านะครับ บ่าวเฒ่าไม่มีเพจ ไม่มีกลุ่มนะครับ ถ้าเห็นคลิปบ่าวเฒ่าอยู่ในเพจนี่ เป็นเพจปลอมนะครับ บ่าวเฒ่าไม่มีกลุ่มนะครับ มีแต่ช่อง YouTube อย่างเดียวนะครับ แจ้งเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนำนะครับเนาะ ครับ มีแค่ช่อง YouTube ไม่มีเพจ ไม่มีกลุ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอาขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ และสุขุสุคนนะครับ ให้เฮงๆ ให้โชคให้หมาน พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ